สนับสนุนโดย
เรามาคุยกันจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถามพี่พรบ้างว่าเมื่อกี้นี้เราคุยกันค้างว่ามีความฝันที่ใหญ่ขึ้นไหม
ค่ะ
จากเดิมแค่รายได้
ค่ะ
นะ ตอนนี้เริ่มฝันใหญ่ขึ้นฝันอะไรบ้างที่ใหญ่ขึ้น และมีวิธีการทำตามความฝันไล่ล่าความฝันนั้นยังไงบ้าง
เอ่อเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะตอนนั้นเพิ่งทำได้สักประมาณน่าจะสักปีหนึ่งคุณหมอต้อยไป มี walk ที่โรงแรมธรรมรินทร์จังหวัดตรังอาจารย์ไปด้วย
ครับ ครับ
และก็ มีคุณวิชิตบุญเพ็งสมัยนั้นน่าจะอยู่ตำแหน่งจูปิเตอร์นะคะไป
ครับ
คุณหมอต้อยพูดวันนั้นบอกว่าคนทำ Giffarine ทำสองปีไม่มีใครเลยที่ไม่สามารถเอาเงิน Giffarine ไปซื้อบ้านซื้อรถได้
ครับ
ถ้าทำ Giffarine สองปีแล้วไม่สามารถเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถได้ให้มาเอาที่หมอหมอจะซื้อให้เองพี่ฟังปั๊บพี่มั่นใจเลยว่าถ้างั้นสองปีฉันต้องซื้อรถเพราะคุณหมอบอกว่าถ้ารถกับบ้านให้ซื้อรถก่อนแล้วค่อยเอารถไปสร้างบ้านไปซื้อบ้านนะคะก็กลับมาตัวพี่เองทำงานยังไงก็จะวางแผนทุกวัน
ครับ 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 ครับ
เขียนเขียนเป้าหมายทุกวันว่าพรุ่งนี้คือก่อนนอนปั๊บเนี่ยเราจะเขียนเลยว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรบ้าง
ครับ
นั่นคือที่ทำอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็ตัวเองทำแบบไหนก็จะเอาวิธีการนี้
ครับ
สอนทีมงาน
ครับ
ตลอดเวลาเขียนรายชื่อผู้มุ่งหวังจริงๆสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครบอกเราแต่เรานึกของเราเองว่ามันน่าจะทำแบบนี้
อืม
จริงๆถามว่ามีรูปแบบทำงานที่ชัดเจนไหมณวันนั้นนะคะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าทำแบบลองผิดลองถูกเพราะเราไม่มีต้นแบบ
ครับ ครับ
เราไม่มีใครที่จะมานั่งคอยสอนงานให้เรา
ครับ
เนื่องจาก upline ก็อยู่ไกล
ครับ
ก็ทำเองลองแล้วถ้าสมมติมันไม่ใช่ก็มาลองใหม่จึงทำให้มันเหมือนกับว่าความสำเร็จนะมันมันล่าช้ากว่าที่มันจะเป็น
ครับ
พี่ทำสามปีนะคะถึงจะ ขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์
ครับ
ทำสองปีได้ซื้อรถยนต์ป้ายแดงจริงๆอาจารย์
อืม
ทีนี้ตอนที่เราซื้อรถยนต์ป้ายแดงจริงๆแล้วเราขับรถยนต์มาตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วนะอาจารย์แต่คนแถวนั้นเขาไม่รู้พอขับรถป้ายแดงมาจอดปั๊บเขาก็จะถามว่ารถใครเราก็บอกว่ารถเรา
ครับ อา อา
อุ้ยเก่งจังเลยทำ Giffarine ได้ซื้อรถยนต์ป้ายแดง
ครับ
แต่หลังจากที่เขาพูดกับเราเสร็จนะอาจารย์เขาก็ไปพูดกับคนอื่น
อืม
อีนี่กูว่าไม่รู้เป็นเมียน้อยใครเออนั่นคือสมัยนั้นนะคะแต่เรารู้ว่า
อืม ครับ <chuckles>
อันนี้มันได้มาจาก Giffarine จริงๆนะคะ
อา
ทีนี้หลังจากที่เราเราประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งอาจารย์
ครับ
ทีมงานทุกคนน้องๆนะคะที่เขาทำมาสองปีอ่ะเขาก็สามารถเอาเงิน
ครับ ครับ
Giffarine ไปซื้อรถยนต์ป้ายแดงได้ทุกคนจริงๆนะอาจารย์
อืม มี คงไม่มีใครพูดแล้วว่าไปเป็นเมียน้อยใคร
ใช่ค่ะ
ครับ มันก็เป็น เป็นธรรมดาของ ของผลลัพธ์ของความทุ่มเท
ค่ะ
เขาเรียกเป็นกฎธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ
ว่าถ้าเรายอมที่จะทุ่มเทกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะได้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาด้วยเหมือนกัน ประมวลผลแล้วนับตั้งแต่วันแรกที่ทำ Giffarine จนมาถึงวันนี้ได้รับอะไรจาก Giffarine ไปแล้วบ้าง
โอ้ย พี่ได้รับต้องบอกเลยว่ามหาศาลอาจารย์ไม่
ครับ
คำว่าแค่เยอะเนี่ยมันน้อยไปเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เรายังไม่เจอ
ฮะ
Giffarine ตอนที่เราชีวิตมันเหมือนกับว่าตกลงไปในหุบเหวอะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยเกียรติศักดิ์ศรีไม่เหลือ เงินไม่มีแล้วเกียรติศักดิ์ศรีไม่เหลือพี่มาอยู่ปัตตานีห้าปีตอนนั้นก่อนจะเจอ
อืม ครับ
Giffarine นะเอ่อไม่มีใครเอาการ์ดไปแสดงความยินดีงานต่างๆ ไม่เคยมีสักใบ
ครับ
ไม่มีการยอมรับไปตรงไหนเพื่อนก็ไม่อยากจะต้อนรับเรานั่นคือวันนั้นนะคะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง Giffarine เป็นคนให้จริงๆค่ะ
ครับ เราได้ทั้งรายได้
ค่ะ
คุณภาพชีวิตสำคัญที่สุดนะฮะ
ค่ะ
เกียรติยศและศักดิ์ศรีที่กู้กลับคืนมานะ
ใช่ค่ะ
การยอมรับนับถือในสังคม จริงๆแล้วสังคมเนี่ยเขานับถือคนที่คนคนนั้นเป็นคนสู้ชีวิตหรือเปล่านะ ผมจะเรียนกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ บอกว่าสังคมเนี่ยอาจหลายคนเข้าใจว่าสังคมนับถือคนที่เอ่อทรัพย์สินรถบ้านนั้นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยสังคมยังคงชื่นชมคนเป็นนักสู้อยู่นะฮะ
ค่ะ ที่สำคัญมันต้องเป็นคนดีด้วยอาจารย์
ใช่แล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วย ทีนี้รายได้ บ้านรถที่หวังไว้ได้ครบหมด
ได้ครบหมดค่ะ
กำไรชีวิตการท่องเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
ได้หมดเลยโอ้ถ้าประมวลออกมาอย่างที่พี่ว่านะ
ได้หมดเลยค่ะ
มันคือมหาศาลจริงๆชีวิตเหมือนกับ
มหาศาล
ใช้คำนี้ได้ไหม เกิดใหม่ได้ไหม
พี่ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงว่าเกิดใหม่นะอาจารย์มันเกิดใหม่หลายชาติมันยังทำไม่ได้เลยนะ
โอเคฮะฮะเพราะว่าผมนั่งนึกสภาพคนที่นับติดลบอ่ะ ไม่ใช่ชีวิตเริ่มต้นนับหนึ่งนะ
ค่ะ
ชีวิตคนที่ติดลบ
ติดลบไปเยอะ
มันจะต้องไล่เคลียร์ไอ้ที่ติดลบน่ะ
ค่ะ
ให้มาถึงศูนย์
ค่ะ
และจากศูนย์เนี่ยมันถึงเดินไปข้างหน้าต่อ มันไม่เหมือนคนทั่วไปนะฮะ ทีนี้วันนี้เนี่ยคิดว่าอะไรคือองค์ประกอบของความสำเร็จที่ทำให้พี่มีวันนี้
องค์ประกอบของความสำเร็จอัน
ที่ทำให้พี่มีวันนี้
ทีมงานค่ะ
ครับ
เอ่อน้องๆในทีมงานเนี่ยเป็นทีมงานที่เราต้องบอกเลยว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความอบอุ่น
ครับ
เอ่อเราเข้าใจกันช่วยกันทุกเรื่อง
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่ที่เราเราจะมีเป้าหมายร่วมกันตลอดนะคะอาจารย์
ครับ
ทีนี้อะไรที่เราทำมาแล้วเราบอกให้น้องทำเนี่ยเราต้องทำเองก่อน
ครับ
อย่างเช่น น้องไปต่างประเทศนะ เราอะต้องทำให้ได้ก่อน
อืม
น้องซื้อรถนะ เราต้องซื้อก่อน
ครับ
น้องซื้อบ้านนะ เพราะมันซื้อบ้านได้นะ เราซื้อก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะศรัทธาเราที่สำคัญเนี่ยเรารู้จักให้มากกว่ารับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกเช่นเดียวกันนะคะคือเขาปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กๆว่าการให้เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะสูญเสีย
ครับ
ผลประโยชน์ของเราไปบางส่วนแต่ไอ้เล็กน้อยของเราถ้ามันไปสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มหาศาลน่ะ
ครับ ครับ
ยอมเถอะ
อืม
เราก็ได้รับตรงนี้ แล้วจริงๆงานนี้ไอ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 ้ คุณสมบัติตรงนี้นะคะอาจารย์
ครับ
มันเป็นคุณสมบัติที่สร้างความสำเร็จใน Giffarine อย่างแท้จริง
ครับ
เพราะถ้าเราให้แล้วมันจะได้สะท้อนกลับมาเยอะมหาศาลจริงๆ
ครับ เราก็รู้สึกว่านั่นแหละคือองค์ประกอบแห่งความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
แรงบันดาลใจทุกวันนี้อะไรทำให้พี่พรมีพลัง จริงๆมีพลังมาตั้งนานละ
ค่ะ
แต่เมื่อได้คนเราพอได้ครบหมดทุกอย่างเนี่ยจะมีคนสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือเฉื่อย คือได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ทีนี้คือเฉื่อย แต่พี่พรเป็นประเภทที่สองตรงกันข้ามคือยังรู้สึกมีไฟ
ค่ะ
มีพลังมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เป็นคนแบบนี้
ค่ะ ที่จริงวันนี้ถ้ามองนะคะอาจารย์บ้านก็มีแล้วรถก็มีแล้ว มันก็น่าจะพอเหมือนอาจารย์ว่าแต่พี่ยังมีแรงบันดาลใจว่า
อ่า อ่า
เรายังมี downline มีทีมงานที่ตามเรามาอีกมากมายเขายังขาด
ครับ
เขายังต้องการ
ครับ
เขายังไม่มีอะไรที่เป็นหลักประกันให้กับครอบครัวให้กับอนาคตของลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป้าหมายของพี่ก็คือหยิบยื่นเอาความสำเร็จเนี่ยไปสร้างคนข้างล่างให้เขาสำเร็จตามมา
ครับ ครับ นั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจของเราและเป้าหมายต่อไปในอนาคตวางแผนกับการทำงานใน
ค่ะ
Giffarine ไว้ยังไงบ้าง เป้าหมายในอนาคต
เป้าหมาย เป้าหมายในอนาคตก็คือ เอ่อ วันนี้เนี่ยเราจะอยู่ตำแหน่งไหน เราจะมีรายได้เท่าไหร่ เราไม่สำ- ไม่สนใจนะคะ ไม่สำคัญ แต่สำคัญอยู่ที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ downline เราอย่างน้อยที่สุด ให้เขาขึ้นตำแหน่งพาราไดซ์ แล้วให้เขาได้เงินทุก
ครับ
ทุกช็อต ทุกแมตช์ของ Giffarine ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นเงินยูนิเลเวล
ครับ
เอ่อ ให้เขาสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับครอบครัวของเขา นั่นคือเป้าหมายของพี่นะคะ
ครับผม ท้ายที่สุดนี้นะครับ ที่มาของความสำเร็จของเราเนี่ย แน่นอนเราไม่ได้เดินคนเดียว
ค่ะ
มีอะไรอยากจะขอบคุณบุคคลที่มีส่วนส่งเสริมให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้ไหมครับ
ค่ะ บุคคลสองท่านแรกก็ต้องขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ปลูกฝัง
ครับ ครับ
ให้เรามีวันนี้นะคะ
ครับ
อีกคนนึงเนี่ยต้องบอกเลยว่าขอบคุณลูกก่อนนะคะเพราะว่าลูกก็เป็นเด็กดีมากค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กคนนึงที่ครอบครัวแตกแยก
ครับ อืม ครับ
แล้วมาอยู่กับแม่ แล้วแม่เนี่ยไม่มีเวลาให้ขนาดนี้
ฮะ
โอกาสเสี่ยงกับการทำให้เด็กเนี่ยเสียคนเยอะมากแต่ลูกเนี่ยเป็นเด็กน่ารัก
ครับ
คือเป็นกำลังใจที่ดีให้แม่ตลอด
ครับ ครับ
แล้วบุคคลต่อมาต้องขอบคุณแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะคะ
ครับ
ที่ได้สร้างหยิบยื่นโอกาสดีๆแบบนี้ให้คนไทย
ครับ
นายแพทย์จักรพงษ์ไพบูลย์ แพทย์หญิงใจทิพย์ไพบูลย์ ดอกเตอร์นารี
ครับ
สุทธปรีดา ดอกเตอร์วรรณาจันคง แล้วก็รวมทั้งอาจารย์ด้วยเพราะว่าในหลายๆเรื่องนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ที่ได้รับความรู้วิธีการทำงานต่างๆได้จากอาจารย์มามากมาย
ครับ
นอกจากนั้นก็ต้องขอบคุณทีมงาน downline ทุกท่านรวมทั้ง sideline ด้วย
ครับ
น้องๆพนักงานศูนย์ทุกศูนย์โดยเฉพาะศูนย์ปัตตานีนะคะที่ดูแลกันมาสม่ำเสมอตั้งตั้งสิบกว่าปีที่ผ่านมาจนทำให้พี่มีวันนี้ได้ต้องขอขอบคุณทุกท่านณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่เราพยายามที่จะหาทางออกนะครับโดยมีสติมีเหตุผลแล้วก็เป็นคนที่ไม่งอมืองอเท้าเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่ายังไงก็ตามชีวิตเราจะไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหาทางออกอย่างมีสติอย่างมีเหตุผล
ค่ะ
Giffarine กลายเป็นคำตอบหนึ่งครับที่สามารถเป็นเหมือนกุญแจที่ไขประตูให้เราเนี่ยเดินผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้มากมาย
ค่ะ
แล้วก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้คือตัวอย่างของนักสู้ชีวิตที่หยิบเอาโอกาสใน Giffarine มาพลิกชีวิตใหม่ให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงมีแรงบันดาลใจดีๆไปอย่างเต็มเปี่ยมครั้งหน้ารายการของเรายังคงมีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วผมพร้อมทั้งพี่พร
ค่ะ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ